ต่อเนื่องจากบทที่แล้วนะครับ กวีศิลป์กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ 123 นะครับ ต่อเนื่องจาก สงกรานต์บทที่แล้วเลยนะครับผม อย่างที่บอกครับผมแต่งไว้หลายปีแล้ว จะปีไหนมาดูกันอยู่ในบทนี้นะครับ วันสงกรานต์ 60 นี้ 60 นะครับ นี่ปี 66 แล้วนะฮะ หลายคนมีความสุขพลัน กลับไปบ้านพบหน้ากัน มันเป็นวันครอบครัวไง รวมวันผู้สูงอายุ ต้องทนุถนอมไว้ อย่าละเลยจำขึ้นใจ อย่าทำให้เป็นเรื่องรอง นะฮะ คนเฒ่าคนแก่เขามีอายุ เขาใช้ชีวิตมาเนิ่นนานนะครับ ก็เป็นบั้นปลายในการใช้ชีวิตของเขาก็ ใส่ใจเขาหน่อยนะฮะ เพราะในอนาคตถ้าเรายังไม่ตายเราก็แก่นะฮะ แล้วเราก็จะเป็นเหมือนท่านนะฮะ ก็อยากให้ลูกหลานใส่ใจนะ ก็อย่าละเลยกันนะครับผม